สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil The Flash ของเขาดีจริง ๆ นะครับ ผู้สร้างตัวละครอย่างธานอสชื่นชมทีมงานทำหนังเรื่องนี้ว่าทำได้เจ๋ง และให้ความรู้สึกแปลกใหม่ต่างจากหนังมาเวล Jim Starlin นักวาด comic ชื่อดังเพื่อให้กำเนิดตัวละครมากมาย ได้เอ่ยปากชื่นชมงานฮีโร่จากค่าย ดี ซี นะครับว่า The Flash เนี่ยมีคุณภาพและสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเขาทันทีที่ดูจบ เขาได้สัมภาษณ์ไว้ว่าผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยชอบภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ The Flash นี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยม และผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นผู้สร้าง The Flash เนี่ยได้รับการยอมรับ หวังว่าภาพยนตร์มาเวลจะทำเช่นเดียวกัน ซึ่งดูนะแกเหมือนว่าจะมีความสุขมากเลยนะครับ หลังที่หนังฮีโร่ได้สร้างกระแสอีกครั้ง เนื่องจากในช่วงหลังๆมานี้ไม่ว่าจะเป็นค่ายมาเวลหรือค่าย ดี ซี มันจำเจและไม่มีความน่าสนใจ หวังว่า The Flash จะเป็นตัวนำความครีเอทีฟใหม่ๆของหนังฮีโร่ รอชมผลงานทางด้านค่ายมาเวลกันบ้างนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ซึ่ง The Flash เปิดรอบพิเศษวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป และฉายจริง สิบห้า มิถุนายนในโรงภาพยนตร์ กระแสดีอย่างนี้ต้องชมให้ได้แล้วแหละครับ